บ้านของชาวต่างชาตินะครับ บรรยากาศสไตล์รีสอร์ทในพื้นที่ด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดกับลำน้ำนะฮะเป็นบ้านที่บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบบ้านสไตล์รีสอร์ทนะครับวันนี้ Kan Smart Home จะพาคุณผู้ชมไปดูหลังนี้กันนะฮะ บ้านของชาวต่างชาตินั้นจะมีรูปแบบที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างกันไป อยู่ที่ว่าจะเป็นเจ้าของนั้นเป็นคนชาติไหนนะครับ แล้วก็มีทุกรูปแบบเลยคุณผู้ชม วันนี้นะครับที่เราจะพามาดูนั้นจะเป็นบ้านที่สไตล์รีสอร์ทนะครับ เจ้าของนั้นเขาชอบบรรยากาศรีสอร์ทแล้วในขณะเดียวกันนั้นอยู่สบายนะครับ ในพื้นที่ก็เลยสร้างบ้าน ไว้ทั้งหมด 3 หลังนะครับ เป็นอาคารทั้ง 3 อาคารเลยนะครับ จุดเด่นของแต่ละโซนนะครับ แต่ละหลังก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ โดยเฉพาะหลังข้างหน้านะครับที่เป็นห้องโถง แล้วก็เป็นครัวนะครับ เป็นครัวกลางขนาดใหญ่ด้วยนะซึ่งเน้นการออกแบบให้อยู่สบายนะครับ ตัวโถงที่เขาใช้นะฮะเป็นโถงที่สูงมากๆนะครับ ความสูงของโถงนั้น 15 เมตรเลยทีเดียว ฉะนั้น ตัวเจ้าของเองนั้นคำนึงถึงการอยู่อาศัยในพื้นที่ของตัวบ้านนะครับ ด้านหน้านะฮะติดกับถนนส่วนด้านหลังนั้นติดกับคลองน้ำซึ่งคลองน้ำเส้นนี้นะครับก็เป็นคลองน้ำน้ำไหลนะไหลไปถึงน้ำปิงเลยนะครับ เนื้อที่นะฮะ230 ตารางวานะครับเป็นบ้านหลังใหญ่อายุ 8 ปีนะครับแล้วก็จุดเด่นของภายในบ้านนะครับก็จะเป็นพวกของเก่าเก็บนะครับโดยเฉพาะประตูบานไม้ด้านหน้านะครับเป็นประตูจากพระราชวังในอินเดียเลยนะครับคุณผู้ชมและรวมถึงของตกแต่งต่างๆนะครับแล้วก็ประตูที่ใช้ ในตัวบ้านนั้นก็จะมีประตูจากจีนนะครับซึ่งอายุเก่าแก่มากกว่า100 ปีนะฮะเจ้าของเขาชอบสไตล์นี้นะครับเพราะว่ากลมกลืนกับบรรยากาศรีสอร์ทแล้วก็เข้ากับตัวบรรยากาศของบ้านเรานะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับในตัวรอบๆบริเวณบ้านนะครับยังมีสระว่ายน้ำใหญ่ๆนะรวมถึงพวกต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับอันนี้เน้นอนุรักษ์แล้วก็เน้นอยู่อาศัยโดยเฉพาะเลยนะครับด้านหน้านะฮะมีพื้นที่โรงจอดรถนะครับแยกออกจากตัวบ้านนั้น2 คันนะครับส่วนตัวบ้านเราก็จะเดินเข้ามานะฮะเราจะเจอเป็นอาคารหลังใหญ่ก่อนซึ่งอาคารหลังนี้นะครับคุณผู้ชมสังเกตประตูบานนี้นะบานนี้นะครับได้มาจากพระราชวังเก่าของอินเดียนะครับเมืองโอริสานะครับซึ่งเป็นบานไม้เก่าแก่เลยนะครับตั้งตระหง่านอยู่บริเวณด้านหน้านะครับเมื่อเราเข้ามานะฮะเราจะเจอเป็นพื้นที่โถงนะครับที่ โชว์งาน หลังคานะครับตัวหลังคานั้นก็เป็นงานโครงสร้างที่ออกแบบมาเหมาะกับบ้านเรานะครับแล้วก็ด้วยความโปร่งของเขานะทำให้โซนด้านหน้านี้เย็นเลยทีเดียวนะครับตัวผนังที่เขาใช้นะเป็นผนัง3ชั้นนะคุณผู้ชมเพิ่งเจอบ้านหลังแรกนี่แหละที่ก่อด้วยผนัง3ชั้นนะครับตัวโถงตรงนี้เป็นโถงยาวๆนะครับใช้เป็นพื้นที่รับแขกได้พื้นที่รับประทานอาหารได้นะครับลักษณะการตกแต่งของเขานะครับคุณผู้ชมก็จะมีของเก่าตกแต่งต่างๆเยอะเลยทีเดียวนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูเป็นนะก็อาจจะชอบสไตล์เดียวกันนะครับ ลักษณะของโถงเขาเป็นทรงตัว L นะครับคุณผู้ชม ฝั่งด้านขวาของเราตรงนี้เป็นครัวใหญ่นะครัวของเขาจัดหนักจัดเต็มนะครับต้มผัดแกงทอดทุกอย่างใช้ในพื้นที่ตรงนี้ได้หมดนะครับ ตัวบ้านนั้นมีอายุเพียง8ปีเท่านั้นนะครับฉะนั้นยังสภาพทุกอย่างยังพร้อมใช้งานอยู่คุณผู้ชมสามารถย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับด้วยความที่ธีมสีนะครับที่เขาใช้ในตัวบ้านเราอาจจะดูว่ามัน เก่าแต่จริงๆไม่เก่านะบ้านหลังนี้ถือว่าเป็นบ้านที่พร้อมอยู่เลยนะครับด้วยธีมของบ้านนะฮะก็จะเป็นสไตล์นี้บ้านยังอายุน้อยอยู่เลยนะครับแค่8ปีเองบวกกับคุณภาพการก่อสร้างของเขานะครับก็พร้อมเข้าอยู่นะฮะมีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนั้นมีให้ครบนะครับเว้นแต่นะฮะของเก่าตกแต่งสะสมนะครับเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นที่เป็นของเก่าเก็บนะอันนั้นไม่ได้ให้ไปด้วยนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของด้านหลังของเรานะครับก็จะเป็นแนวทางเดินทอดยาวไปสิ้นสุดบริเวณด้านหลังของตัวที่นะครับเราจะมีอาคารนะฮะฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับแต่ละอาคารก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับอยู่ที่การใช้งานนะฮะตึกด้านขวาของเรานะครับก็จะเป็นห้องทำงานห้องสมุดนะครับแล้วก็ตัวนั้นเนี่ยจะต่อเนื่องกับตัวห้องนอนส่วนตัวนะครับพร้อมห้องน้ำไว้เรียบร้อยส่วนตึกด้านซ้ายของเรานะครับเป็นส่วนของห้องนอนแขก2ห้องนะครับพร้อมกับห้องน้ำในตัวนะฮะมีส่วนซักล้างห้องเก็บของต่างๆนะครับมีไว้ให้ครบทั้งหมดเลยนะฮะเราเดินมาถึงด้านหลัง บริเวณด้านหลังของเราก็จะมีตัวสระว่ายน้ำนะเป็นสระระบบเกลือนะเป็นสระระบบเกลือสระน้ำล้นนะครับแล้วก็มีจุดเด่นของสระนี้เนี่ยมีระบบเจ็ตนะครับ เป็นเจ็ตพ่นนะฮะสำหรับเราว่ายทวนน้ำนะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าตัวสระไม่ได้ใหญ่แต่ว่าตัวระบบเจ็ตนั้นทำให้เราได้ออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่เลยนะครับคุณผู้ชมจริงๆตัวสระไม่ใหญ่เนี่ยดีอย่างหนึ่งนะการดูแลรักษาก็ง่ายนะครับเราอาจจะไม่ต้องจ้างคนมาดูแลเป็นรายเดือนก็ได้ดูแลกันเองก็ได้เหมือนกันนะครับ บรรยากาศของตัวโซนด้านหลังอันนี้เรานั่งได้ทั้งวันนะเพราะว่าเขาปลูกพวกต้นไม้ต่างๆไว้เยอะนะครับแล้วก็มีศาลาริมน้ำด้วยนะฮะ บริเวณน้ำตรงนี้เป็นคลองที่มีน้ำไหลมีน้ำถ่ายเทตลอดนะครับฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะว่าจะมีน้ำเน่าน้ำเสียนะฮะ จุดของลำน้ำเส้นนี้ก็ไหลเชื่อมกับตัวน้ำปิงได้ เดี๋ยวเรามาดูตัวฝั่งด้านนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับคุณผู้ชม ลักษณะห้องของเขาก็ จะเป็นประตูบานกระจกใหญ่ๆนะครับรับลมรับวิว จากข้างนอกนะฮะ แยกโซนไว้เป็นส่วนต่างๆนะครับมี ทั้งตัวห้องน้ำทุกอย่างไว้ครบหมดเลย อยู่ที่สไตล์อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ว่ามีความชอบที่แตกต่างกัน นะฮะ บ้านสไตล์นี้จริงๆแล้วส่วนน้อยนะที่ จะมีคนมาสร้างแบบนี้นะครับเพราะว่า พวกของเก่าของเก็บเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้หากันง่ายๆนะ ที่แล้วก็การออกแบบเนี่ยที่จะให้เข้ากับตัวบ้านนะครับ ฉะนั้นอย่างพวกประตูต่างๆเนี่ยเป็นประตูจากจีนนะฮะแต่ละบานนั้นมีอายุมากกว่า100 ปีนะครับ อันนี้ก็ต้องถอดมาใส่นะ อาคารหลังนี้ก็จะเป็น2ห้องนอนนะครับที่อยู่ติดกัน อันนี้ก็ใช้เป็นห้องส่วนตัวหรือห้องแขกได้ ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับก็ จะเป็นห้องทำงานและห้องสมุดนะฮะ รวมถึงมีห้องนอนส่วนตัวด้วยนะฮะ ประตูบานไม้ก็เป็นบานไม้เก่าเช่นกันนะครับคุณผู้ชม อยู่แบบนี้ก็อยู่สบายนะแต่หน้าฝนเนี่ยเราอาจจะเดินลำบากนิดนึงนะครับในการที่จะเข้าไปในห้องต่างๆเมื่อเชื่อมกับตัวโถงด้านหน้านะฮะ อันนี้ห้องทำงานนะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมบางจุดบางส่วนก็เป็นความส่วนตัวนะครับเราจะเว้นไว้ก่อนนะฮะก็ฝากคุณผู้ชมด้วยสนใจนะชมได้ทุกวันนะครับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ